เรากำลังตัดปาล์มอยู่ โชคอนันต์ฟาร์มโทรตามมาได้ ให้ไปถ่ายมันวะ หัวมันใหญ่เท่าขาช้างพุ่น ไร่หนึ่งได้สองร้อยกว่าตันนะมั้งวะ ผมไม่ได้ถามนะว่ามันหรือว่าหิน โอ้ยเนาะ ต้องรีบบึงมาเลยเนี่ย ใกล้สีฮอดแล้ว ใกล้สีฮอดแล้วครับพี่น้อง เอ้าอยู่ไสล่ะนี่ อยู่ทั้งพูนแหละ โอ้ย โอ้ละนอละนอ
อากาศมันร้อนนะครับ ต้องเข้าใจด้วย ไม่ค่อย จะปกติสักเท่าไหร่
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ถึงแล้วครับกำลังมันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสสเกษตรบันเทิงทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมพามาดูมันสำปะหลังนะครับ พันธุ์ระยองแปดหนึ่งนะครับ คือเจ้าของแปลงต้องการจะขายพันธุ์นะครับ อยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์อำเภอเอ้ยบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลเชียงดานะครับอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีต้นพันธุ์อยู่ประมาณสัก สองพัน ต้นนะครับ ต้นสูงยาวนะครับ <coughs> ยาวใหญ่ โอ้ยน้ำลายเต็มปากเลย <laughs> ขออภัยครับท่านผู้ชม ประมาณ สองพัน ต้นนะครับ ต้นละสองบาทนะครับ ต้นยาวนะครับ ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ตอนนี้ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็ไปดูหัวมันกันนะครับ
มัน
แล้วก็
มันก็ต้องแบบนี้แหละ
ดูกันนะครับว่า อ่ามันจะขนาดไหนนะครับ
เออ
ถ้าว่า อ่าอยู่ใกล้ๆกันที่ปลูกเกษตรศาสตร์ไปนะครับ หัวมันไม่ดีเท่าอันนี้นะครับ ถ้าเป็นระยองมันมันเหมาะกับดินบ้านโนนสมบูรณ์มากกว่านะครับอ่าไปติดตามชมเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์นี้ได้นะครับ
เออ
โอ้อยู่ข้างล่างอีกสองเลยได้
อืม
พี่อยู่พี่ โอ้ นี่ นี่มันเป็นมันหรือมันเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้เขาว่าหัวใหญ่ แต่ก็ โอ้ เขาบอกว่าพันธุ์อะไร
ฮะ
พันธุ์อะไร
มันแปดอะไรไม่รู้
ผมไม่ได้ดูต้นมัน
มันระยองแปดอะไรไม่รู้
อ่า เห็นไหม ความแตกต่างระยองกับอัน เกษตรกับดินบ้านเรา อ๋อนี่ที่ตามมานี่
ผมว่ามันขอนแก่นมันดีแล้วไอ้นี่ดีกว่าขอนแก่นอีก ระยองไกลกว่าผมก็จะไประยองหน่อยทีนี้
เอา <laughs> ก็พี่น้องคะพี่น้องขาที่บอกผมน่ะ ไม่ใช่ที่บอกหรอกเขา ผมเข้าไปดูพี่น้องคะพี่น้องขาลูกอีสานชาแนลหรืออะไร
ไปดูที่เขากองไว้นู่นนะ ดูเป็นเงาเป็นเงาไปดูเงานี่ดิ
อืม
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
อืม
สุดยอดเลย ประกาศขายลำให้แกด้วย
บ่คือของเขา
เออลำมันใหญ่มันยาวดิ
ของเขานี่ซื้อมาลำละบาทนี่สิได้สองร้อย อันนี้บ่สี่ก็ห้า
ดูหัวแล้วก็ดูลำด้วย
ระยองอะไรนะ
ไม่ใช่เออระยอง
เขาว่าเจ็ดแปดว่าซั่น
เจ็ดแปด
แต่ผมว่าแปดหนึ่งนะน่าจะถูกแล้วเนาะ ต้นยาวนะครับ ต้นละสองบาทนะครับ ติดต่อเข้ามาเลย
พันน้ำแล้วก็ไปปลูกให้น้ำโอ้ เอาจังสั้นตัวมันก็จะคือกันค่อยจะเป็นคือกันเออค่อยจะเป็นคือกัน
ตามหนูได้ยายได้ยาย ตามคือยางเด้อ
อบตอบตเบิดติดปีสิมานี่ เดี๋ยวมาถามซื้อรถวางสองหมื่น
เฮ็ดผู้เดียว
ไปพันสวนบ่
เฮ็ดผู้เดียวละป้าจะได้ใช้เงินเด้
หัวมันได้ดีทีมงานก็เจ้าเจ้า
เออ เบิ่งลูกป้าที่ไผมาขึ้นว่าซั่นน่ะ
ไอ้ทำเก็บแล้วเก็บแล้วไถรถเด้อ ไอ้ทำ เอาคนผมเมื่อ
เมื่อเขามาไถให้
หมอ หมอไปไทยก็บ่บอก
ไถเขามาบอกมาไถแล้วว่ามันเขาบอกว่า
เออ
โอ้ยไถมาไถเบิดบ่นี่
ผู้หลังมึงไงมันขาด เอาตัวตัว
ขึ้นเบิดโยเชื่อเยอะขึ้นเบิด
มื่นมื่นมื่นนี่เก็บหัวเบิดแล้วมื้ออื่นเจ้าติดหางไว้ไทยแล้วรถ
ไถอีกแม่เราเขาที่ไถ
เออ
คลิปนี้ปล่อยเสียงสดพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ่ว่าตอนเขาที่ไถปลูกอีกนะ มาไถหวานสามไถอีก
ไถตอนนี้ก่อนนี่เอาหัวเอาแล้วไถรถ
ไปเก็บผมมือนี่แล้ว
เออไถเก็บเอา